โอเค ก็สวัสดีนะครับ ก็คือตอนเนี้ยผมกำลังจะเดินทางไปแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นการเดินทางไปแม่ฮ่องสอนครั้งแรกในชีวิต เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยไปแม่ฮ่องสอนเลย ทริปนี้เนี่ยเกิดได้ก็เพราะว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหมชื่อวิน แล้วทีนี้วินอ่ะเป็นคนแม่ฮ่องสอน วินก็เลยชวนไปเที่ยวบ้านเกิดนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไง ไม่รู้ว่าวินจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง หรือว่ามันจะพานอนอยู่บ้านทั้งวัน น่าจะเป็นทริปที่ดีอีกทริปหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันที่หมอชิดนะ เพื่อเดินทางไปที่แม่ฮ่องสอน ไป let's go
You can be my teacher.
อ่ะก็ตอนนี้ผมมาถึงหมอชิดแล้วนะครับ แล้วก็แลกตั๋วที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปที่ชานชาลาที่ 56 กัน
Be my healer when I feel alone. Watch the flowers grow.
เอาตรงคือแม่ฮ่องสอนมันแทบจะต่างจากที่คิดว่าเล็กน้อยคือตอนแรกเราเข้าใจว่าเราเข้ามาในตัวเมืองใช่ไหมมันน่าจะแบบมีตึกเยอะๆแต่ว่าตั้งแต่รถขับเข้ามาที่ขนส่งเนี่ยผมเห็นแต่ป่า ป่าแล้วก็เขา เดี๋ยวรอวินมารับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในตัวเมืองมันมีอะไรไหมโยไงนึกว่าขับเวมารับ
ไม่ใช่ มาแล้วกับพ่อ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ มาแต่เช้าเลยเนี่ย
ครับ อ๋อขอบคุณครับ อันนี้เป็น ข้าวซอย
ไม่ใช่ถั่วพูอุ่น
ฮะ
ถั่วพูอุ่น
ถั่วปูอุ่น
เต้าหู้อุ่น เต้าหู้ร้อน คนไทยเรียกเต้าหู้ร้อน
อันนี้อาหารมื้อแรกที่ แม่ฮ่องสอนนะครับ
เออ นั่นมันหอมอ่ะ
ไอ้คุณนี่ก็ไม่แย่นะ ผมว่ารสชาติมันเหมือน ผมจะอธิบายไงเดี๋ยวมันเหมือนกับ วุ้น
อันนี้เส้นข้าวซอยข้าว
อันนี้คือข้าวซอย
คล้ายๆข้าวเตี๋ยว
ครับ
ใส่ด้วย
ไอ้คุณอันนี้อร่อยเฉยเลยว่ะคุณโคตรอร่อยอ่ะ
เส้นข้าวเตี๋ยว
แล้วก็อันนี้เป็นยำถั่วพูนะครับ
ยำถั่วพู
ตอนนี้เราก็เดินตลาดกันอยู่นะครับหลังจากกินอาหารเช้าเสร็จแล้ว
ของผลิตมันไม่เหมือนกัน
โอเคคุณวินฮะคุณรู้สึกไงกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนบ้างฮะ
ก็ชิลดีครับสงบดี
ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปไหนกันต่อครับ
กลับบ้านครับ
ตอนนี้ เราก็กำลังจะเตรียมตัวไปห้วยขานครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะขับรถกันไปตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงแล้ว นะครับ ไปห้วยขานกัน ตอนนี้เราก็มาถึง แล้วนะครับมาถึงห้วยแล้ว คุณดูธรรมชาติ ครับผมขอไปเล่นน้ำตกก่อนครับ เชี่ยนะโคตรแรง แรงแบบแรงสัตว์ โดนพันไปแล้ว ไหล โอ้ ไหลเลย อ๋อเฮีย อ๋อเฮีย ไอ้เหี้ยคือน้ำแม่งคือ น้ำแม่งไม่ลึกนะแต่แบบ น้ำไหลเร็วมาก นู่นคือ ผมว่าผมเข้าฝั่งดีกว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว
Belong to Spanish.
โอเคครับ ก็หลังจากเล่นห้วยกันเสร็จแล้ว เราก็มาเดินตลาดคนเดินกัน นะ ในตอนกลางคืน ผมว่าเราไปเดินกันเลยดีกว่า เราเดินไปเรื่อยๆถ้าเจออะไรน่าสนใจแล้วก็เราจะซื้อกัน
อร่อยกูชอบ
อันนี้วินซื้อหัวปีมา มันคือรสชาติมันเป็นไง
กินดู
อ่ะ หัวปีนะฮะ
อร่อยชอบ
นี่ครับ เฮ้ย อร่อยเฉย ตอนนี้ผม ได้ลูกชิ้นมานะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกิน แต่ไม่ถ่าย ขี้เกียจ
เฮ้ยตัวเล็กมันอยู่แถวนู้นนี่หว่าไอ้ตัวเล็ก
นี่ก็บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เรา มานั่งกัน ให้อาหารปลา นะครับ บอกเลยว่า คือบรรยากาศที่นั่นแม่ง คือผมบอกเลยว่าแม่ง โคตรดี คือแบบ คือโคตรชิลอ่ะ คุณดูนี่ ตลาดถนนคนเดิน ปึ๊บ ตรงนี้มีที่นั่ง ให้อาหารปลาอีก ชีวิตนี้มันจะมีอะไรชิลเท่านี้อีกแล้วคุณ มาเหอะแม่ฮ่องสอนอ่ะ เชื่อผม แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง นี่เป็น มื้อค่ำของเรานะครับ ในค่ำคืนนี้ไปเจอกันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีทุกคน วันนี้ก็ เป็นวันที่2นะ ตอนนี้เวลาเที่ยง 47 นาที เมื่อคืนหลับเสร็จปุ๊บ ก็ตื่นขึ้นมาแบบรู้สึกแบบ ปวดตัวหลังจากไปเล่น ห้วยมาเมื่อวาน ก็ let's go
โคตรชอบที่นี่เลยว่ะ คือ อย่างบ้านเพื่อนผมใช่ไหม เขาจะ ปลูกผัก ปลูกผลไม้ แล้วก็ทำกินกันเอง ซึ่งอยู่ที่นี่ผมแทบจะไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทเลยอะคุณดูดิ คือผมว่าแม่งโคตรดีอะจริงๆผมรู้สึก ผมรักชีวิต ที่นี่มากแหละผมว่ามันสงบสุขกว่าในเมืองอะคือมันเหมือนเวลาเราอยู่ในเมืองใช่ไหม เราก็จะเห็น สิ่งต่างๆมากมายเลยก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอะอย่างกับข้าวที่ ผมกินใช่ไหมพอเราเห็น คนในเมืองกินปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าไอ้กับข้าวที่เรากินกันปกติที่เนี่ย มันไม่อร่อยแหละแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกอยากหาอะไรที่แบบเพิ่มความพิเศษให้ตัวเองอะ ผมรู้สึกว่านี่มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของต่างจังหวัดเลยนะ
Sweetest love you give to me, it makes me feel fine. Every little word that you say to me keeps my heart on time. Red blood flowing like a rough rapid when you are nearby. Ain't no doubt, 'cause it's plain to see you set us soul fire. Something so true is what I get from you. And I hope that you'll see you get the best of me. Something so true is what I get from you.
ตอนนี้เรามาแวะ ถ้ำปลานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง
Hey. Most generous love you spread around to the people in your life, sharing their weight and their pressure just to make it right. I hope one day that you get it back if the karma stuff is true. Here's a little song just to make a start, called Something So True. Something so true is what I get from you. And I hope that you'll see you get the best of me. Something so true is what I get from you. And I hope that you'll see you get the best of me. Ooh.
เสร็จกู ตอนนี้เรา จอดรถก่อนนะทุกคน ไอ้เหี้ยทุกคนคือแม่งโคตรสวยทุกคนดูนะเว้ย เชี่ยโคตรสวย ชานมไต้หวันว่ะทุกคน มาแม่ฮ่องสอนก็ยังเจอชานม ผมบอกเลยว่าเสร็จผมแน่นอน นี่เราจะไปไหนกัน หาของกิน นี่เป็นอาหารมื้อค่ำของพวกเรานะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ขอกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปที่ไหนก็รอดู โอเคทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปไหนกันต่อ
ไปเช็คอินรีสอร์ท
ตอนนี้ก็ฝนตก
หนาว
ปล่อยๆ แต่ว่าจริงๆผมเป็นคน ชอบอากาศหนาวแล้ว แต่ว่าวินนี่คือไม่ค่อยชอบ
ชอบ
แต่ว่าไอ้นี่มันหนาวเกินไป ตอนนี้เรา มาซื้อชานมนะครับ แล้วก็แวะถ่ายรูปกันนิดหน่อย คือผมจะบอกว่าแม่งโคตรสวยทุกคน
พูดไทยได้ไหมครับ
พูดไทยได้ครับ
พูดไทยได้โอ้
ครับ อันนี้จะเห็นวิวทั้ง เมืองเลยไหมครับ
ตัวนี้ไม่ได้เห็นครับไม่ได้เห็น เพราะว่ามีเขาบังอยู่
โอเค ก็ นี้เราถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยว จัดการเก็บของอะไรก่อนนะทุกคน แล้วตอนนี้เราออกมาข้างนอกนะครับ ออกมาเดินเล่นนะ ก็คุณดูวิว
บอกเลยว่าโคตรสวย
สวยมากนะทุกคนเลย เชื่อคุณ เรือแม่งสวยมาก
เป็นร้านอาหารที่นั่งกินหม่าล่าบนเรือ โคตรสวย
Oh yeah, something so true is what I get from you. And I hope that you see you get the best of me. Something so true is what I get from you. And I hope that you see you get the best of me. Ooh.
ก็ทุกคนตอนนี้ก็ ดึกแล้วนะ เดี๋ยวตอนวันนี้เพลียมากเลย เพราะว่าเดินทางเกือบ ทั้งวันก็พรุ่งนี้จะไปเจออะไรก็เดี๋ยวรอดูกันครับ
We've been moving fast every day a little closer. I don't wanna lie, I'm getting scared. I hope this'll last, never want it to be over. I don't think my heart could be repaired. I know that was cheesy, it's just how you make me feel. It's like heaven when we're alone.
เฮ้ย นี่คนออกปากเฉย ครับทุกคนก็อันนี้เป็น อาหารเช้าของเรานะครับ นี่อันนี้โยบินครับ อันนี้เป็นข้าวต้ม เอาทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ Let's go.
When I'm sleeping, you know how to make me heal. We can turn this house to a home. And now you got me like, oh my God, I think you could be the one. As you're laying with your head on my chest. When you're holding me tight, don't you ever let me go. Something about the way you're taking my breath. And now I'm head over heels. I think this is something real. Let's take a chance. Hold my hand. I want something I can't feel. So fuck me in my booty till I pass out from the pain. We can make a movie, damn, I love to scream your name. Don't you stop until you come, I love it when you fill me up. Kiss me, say you miss me as it's dripping down my nuts. I just really wanna fuck all night, it's alright. It's such a vibe, you got me feeling so alive. When you put it in my butt, so excited, keep riding it, 'cause you know I can never get enough. Now he's pressing.